แม่กันบอก ต่อไปหนูนาก็จะเตรียมตัวไปนาค่ะแอดเจอ้วนทักทายสวัสดีค่ะแอดแม่กันบอก สงสารแม่หนูนาคลิปก็ไม่ได้ถ่ายขาวก็ห่วง <laughs> โอ้ยพี่นิกมา <laughs> พี่นิกมาหาน้องเปรี้ยวโอ้ยพี่นิกครับ พี่นิกมาหาน้องเปรี้ยวเหรอ พี่นิกพี่นิกพี่นิกมาหาน้องเปรี้ยวโอ้ยพี่นิกมานะคะนี่นี่นี่พี่นิก มาหาน้องเปรี้ยวมาหาน้องเปรี้ยว พี่นิกมาเล่นนะคะมอมแมมมีแต่คน <laughs> โอ้พี่นิก <laughs> หางเป็นพวงเลยนะคะพี่นิกมา จบอยู่ที่ตรงนี้ไปซะแล้วมาสำรวจเฉยๆนะคะพี่นิก มาสำรวจแล้วไปแล้วค่ะ ไปเรียบร้อยแล้วโอ้ยคุณชาย พี่นิกนะคะ คุณชายพี่นิกมาเนาะ คุณชายพี่นิกมาเด้อแม่หนูนาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ เอาอาบน้ำสักแป๊บนึงเอามากลามากินข้าวเอากินข้าวนิกเอานิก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 โอ้ย จบอยู่ที่คุณพี่นิกนะคะน้องเก็บลูกน้องเก็บ พี่นิกครับน้องเก็บน้องเก็บเอาไม่กิน ไปแล้ว ไม่กินนะคะ มาสำรวจเฉยๆพี่นิกมาสำรวจเฉยๆค่ะคุณปาริตานิกกี้ใช่แล้วค่ะ พี่นิกมา ไม่กินอาหารนะคะคุณจันทนาขอบคุณค่ะขอให้แม่หนูนาถูกลอตเตอรี่6 ล้านสาธุสื่อบ่ถึก <laughs> ถึงวันนาเนาะไปกันเนาะ นี่ไม่กินอาหารเลยมาเที่ยวเฉยๆนะคะไปแล้วนะคะ โอ้ได้กินอาหารนมเปรี้ยวนะคะ นี่นะคะพี่นิกกี้ค่ะ กินอาหารนมเปรี้ยวโอ้โหกินนมเปรี้ยวกินเหลือไว้หน่อยนึง อ่ะกินกินกินมีน้ำอยู่ตรงนั้นหน่อยนึงนะคะนมเปรี้ยวก็อยู่ตรงนั้น ยังไงต่อ โอ้กินอาหารเหลว กินอาหารเหลวขาวนะคะโอ้พี่นิกอาหารเหลว โอ้โหได้กินอาหารนี่เองถึงมา นี่พี่นิกอร่อยไหมลูกหืม ระวังหกนะระวังหกลูกระวังหกดันเข้าไป ดันเข้าไปเพราะว่าอาหารเหลวนี่ขาวไม่กินเนาะ นี่พี่นิกนะคะ เออคุณชายคุณชายพี่เบิ้มพี่เบิ้มลูกพี่ ลูกพี่ได้กินอาหารก็เลยมาแม่หนูนาก็ลืม นะคะเอาอาหารธรรมดาให้กินไม่กินว่านมเปรี้ยวไม่กินอาหารเหลวแต่ว่านมเปรี้ยวชอบเล็มที่ถุง นมเปรี้ยวชอบเล็มที่ถุงนั่นเองนะคะ ส่วนขาวก็กินแต่ว่าขาวจะกินตอนที่ ขาวจะกินตอนที่ขาวสบายดี ขาว เมื่อกี้ขาวคำรามใส่พี่นิกพี่นิกเลยไม่กินอาหารข้างบน ขาวคงจะปวดนะคะเก็บแล้วก็อารมณ์ไม่ดีเนาะ พี่นิกขึ้นมาก็เลยคำรามใหญ่ใส่นะคะพี่นิกก็เลยลงไป เออคุณชายพี่นิกนะคะ คุณชายนมเปรี้ยวไปไหนคุณชายนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวอยู่ตรงนี้ครับแม่ครับ <laughs> นมเปรี้ยวนอนอยู่ใต้ถุนบ้านใต้ถุนเตียง นอนใต้ถุนเตียงค่ะเอ้ยอ้า แม่ผูกไว้นั่นเองนะคะเขาก็เลยไม่ไป กับพี่นิกนะคะโอเค โอ้ยชีวิตประจำวันของหนูนานะคะ ก็ขาด ถ้าถามว่าทำ YouTube แล้วทำอย่างนี้ดีไหมไม่ดีนะคะ <laughs> มาอยู่อย่างนี้ไม่ดีนะคะ โอ้มันไม่ได้ทำ YouTube เต็มๆเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่าเป็นคอนเทนต์ของเราเนาะ <laughs> พัดลมฮาตาลีสวัสดีค่ะคุณจันทนานิกกี้ มาตามนมเปรี้ยวพี่นิกครับ <laughs> พี่นิกมาตามนมเปรี้ยวครับพี่นิกมาตามนมเปรี้ยวไปเที่ยวครับรูปหล่อไหมครับผมพี่นิกรูปหล่อไหมครับขาวคำรามใส่นะคะ <laughs> คำรามใส่ไม่กล้าหือเลยนะคะพี่นิกลูกไปขาวเจ็บลูกขาวเจ็บกินอันนี้ กินโอ้โหยอมกินแล้วนะคะ ขาวก็คำรามใส่พี่นิกนะคะ <laughs> กินแล้วกินแล้ว กินแล้วกินกินลูกกิน ลูกพี่นะคะพี่เบิ้ม คิดถึงนมเปรี้ยวเหรอไม่มีเพื่อนเล่นเหรอลูก อือหือพี่นิกคิดถึงพี่นมเปรี้ยวไม่มีเพื่อนเล่นมาหา ขาวอารมณ์บ่จอยนะคะน้องขาวอารมณ์บ่จอยน้องขาวคำรามอยู่นะคะ คำรามอยู่ตรงนี้ ลมบ่จอยลมบ่จอยลมบ่จอยแม่หนูลมบ่จอย หนูลมบ่จอยหนูคำรามใส่พี่นิก คุณปราณีสวัสดีค่ะเดี๋ยวขาวหายแล้วก็ไม่ต้องอะไรมากนะคะคุณเอสแม่กันขอบคุณเด้อค่ะคุณปราณีปุ้ยนะคะอ้าวไปแล้วลูกพี่ โอ้โหกินแล้วไปแล้วเรียบร้อยนู่นนะคะวิ่งแต่แนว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 ไปนู่นนะคะไปแล้วพี่นิกกี้ <laughs> ไปเรียบร้อยนะคะไปทั่วนะคะ โอ้ย โอ้ยลูกพี่ <chuckles>